ครับท่านผู้ชมครับ ท่านใดที่นะครับเลี้ยงตั๊กแตนอยู่กะ ถ้าตั๊กแตนท่านอ่อนแอนะครับ หรือว่าปริมาณการตายในคอกแต่ละรุ่นตายหลาย ก็ลองเบิ่งครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักฮักแพงครับ ผมบ่าวโก้ครับ ลูกชายหล้าเมืองมหาสารคาม มื้อนี้สำหรับคลิปนี้นะครับ ผู้เลี้ยงตั๊กแตนอย่าพลาดครับ มื้อนี้มีเคล็ดลับอันใดครับ สิมาบอกพี่น้องผู้เลี้ยงตั๊กแตนในประเทศไทยนะครับ ทุกจังหวัด ก็เป็นคลิปดีๆครับ เพื่อเป็นการบ่เสียเวลา มีเคล็ดลับอันใดดีๆครับ บ่าวโก้สิบอกครับ ไปกันเลยครับ นี่ก็เป็นเคล็ดลับดีๆของช่อง Lamsamchannel มาบอกต่อให้พี่น้องที่เลี้ยงตั๊กแตนนะครับ ปาตังก้า โมจิน หรือสายพันธุ์อื่นครับ ตามที่ผมได้เคล็ดลับมาครับว่าตั๊กแตนถ้าท่านอ่อนแอนะครับ ให้ใส่ใบข่อยครับพี่น้อง ใบข่อยเพิ่นกินตั้งแต่ตัวน้อยๆเลยก็ได้ครับ นะครับ เพิ่นกินได้ก็เอาใส่ในคอก เป็นยาสำหรับตั๊กแตนหนึ่ง เพิ่นจะแข็งแรงนะครับ แล้วก็ลดปริมาณการตาย แล้วนี่ก็คือสูตรเคล็ดลับนะครับของช่อง Lamsamchannel ท่านใดที่เลี้ยงตั๊กแตนอยู่ก็เฮ็ดตามได้ครับ เดี๋ยวไปให้อาหารตั๊กแตนโดยใบข่อยกันเลยครับพี่น้องครับ นี่ก็คือคอกตั๊กแตนของผมเองนะครับ ช่อง Lamsamchannel นะครับ เลี้ยงอยู่นี่ประมาณ 2 ขีดถึง 3 ขีดนะครับ ในคอก ก็ประมาณเกือบเดือนแล้วครับ 20 กว่าวัน นี่ครับ นี่ก็คืออาหารที่เพิ่นกินนี่ เริ่มกินเก่งแต่มื้อนี้ก็เพื่อให้ตั๊กแตนแข็งแรงพี่น้องครับ นี่เลยสูตรเด็ดครับ ใบข่อยให้ตั๊กแตนกิน ท่านใดที่เลี้ยงตั๊กแตนอยู่ สามารถเอาไปต่อยอดจากผมได้ กินแล้วนะครับ เพิ่นว่าตั๊กแตนจะแข็งแรงนะครับ แล้วก็ปริมาณการตายน้อยลง จะให้กินตั้งแต่เริ่มตัวน้อยๆนะครับ ยังบ่ทันติดปีก หรือว่าบ่ทันได้ใส่เสื้อกั๊กเลยนะครับ เดี๋ยวจะให้เพิ่นกินนะครับ เอาเข้าไปในคอกเลยนะครับ ใบแก่ใบอ่อน สามารถที่จะให้ตั๊กแตนกินได้ ท่านใดที่เลี้ยงอยู่กะเข้ามาเบิ่งคลิปนี้กะเป็นเคล็ดลับดีๆครับ ให้พี่น้องได้เบิ่ง เป็นคอกของผมเองนะครับ ช่อง Lamsamchannel เลี้ยงแล้วก็ถ่ายทอดให้พี่น้องได้เบิ่งเป็นความรู้สำหรับท่านที่เลี้ยงตั๊กแตนครับท่านผู้ชมครับ นี่ก็คือเคล็ดลับดีๆจากช่อง Lamsamchannel มาถ่ายทอดมื้อนี้ก็คือใบข่อยครับ ให้ตั๊กแตนกิน ตามสูตรก็คือเป็นนะครับ ให้ตัวเพิ่นแข็งแรงนะครับ ลดปริมาณการตาย ถ้าพี่น้องท่านใดเลี้ยงตั๊กแตนอยู่ก็สามารถนำไปต่อยอดได้นะครับ เป็นการทดลองแล้วก็เป็นความรู้ใหม่ๆนะครับ มื้อนี้ก็ขอบคุณนะครับท่านที่เข้ามาชม เป็นเคล็ดลับดีๆ ช่วงท้ายแล้วก็ฝากพี่น้องที่เลี้ยงตั๊กแตนนะครับ ทั่วประเทศไทยที่เข้ามาเบิ่งช่อง Lamsamchannel มื้อนี้เป็นเคล็ดลับดีๆครับ เคล็ดลับดีๆจากช่อง Lamsamchannel ท่านใดที่เลี้ยงตั๊กแตนแล้วอ่อนแอ เพิ่นตายหลายก็ลองทดลองเบิ่งครับ ให้กินใบข่อยนะครับ นี่ก็คือความรู้ที่ผมได้มาจากหลายๆฟาร์มที่ท่านเพิ่นเลี้ยงแล้ว เพิ่นบอกให้กินตัวนี้แล้วนะครับ ใบข่อยแล้ว ปริมาณการตายน้อยลง ทดลองได้นะครับ บ่เสียหาย ตั๊กแตนก็กินใบข่อยได้ ขอบคุณท่านที่เข้ามาชมช่อง Lamsamchannel ครับ ก็มีเคล็ดลับดีๆจะมาบอกพี่น้องอีกเช่นเคย สำหรับมื้อนี้จะจากลาพี่น้องไปเลย ขอให้ทุกท่านที่เข้ามาชมช่องสุขภาพแข็งแรง ร่ำๆรวยๆ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ